ขอสวัสดีนะครับพี่น้อง วันนี้มามืดหน่อยนะครับผมพอดี เมื่อวานเพิ่งไป ส่งแกะที่พรหมพิรามนะครับแล้วก็วิ่งยาวไปประจันตคามปราจีนบุรีนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็นอนนะครับทั้งวัน ตื่นมาฝนกำลังตกนะครับ ก็เลยเป็นห่วงพี่น้องนะครับในเรื่องของ ฝนฟ้าอากาศและก็การดูแลแพะแกะในช่วงฤดูฝนแบบนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นี่น่าเป็นห่วงมากนะครับผม สำหรับมือใหม่น่าเป็นห่วงจริงๆนะครับ มือเก่าก็ยังเอาตัวเองไม่รอดนะครับสำหรับฤดูฝน ยังไงศึกษาหาวิธีนะครับช่วงฤดูฝนนะครับหรือว่ามีวิธีการแบบไหนที่สงสัยยังไงก็ ทักเข้ามาถามได้ครับ จะแนะนำให้นะครับจากประสบการณ์ที่ทำแกะทำแพะมา ก็ไม่เยอะครับ 6-7 ปีเนาะแต่เราก็อยู่กับแพะกับแกะทุกวันนะครับผม โอเคครับ ขอสวัสดีนะครับพี่น้องชาวแพะแกะทุกท่านนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลายๆพื้นที่ฝนตกเรียบร้อยนะครับฝนตก แทบจะทุกพื้นที่ในประเทศไทยแล้วตอนนี้ ที่ไหนยังไม่ตกก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกการเตรียมการนะครับคอก หรือฟาร์มแพะแกะของเรานะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับ พยายามนะครับพยายามอย่าให้คอกเปียกแฉะเป็นโคลนนะครับ เพราะว่าจะทำให้แพะแกะของเราเนี่ยเป็นหวัดนะครับแล้วก็ติดเชื้อในปอดนะครับทำให้น้องๆเสียชีวิตได้นะครับแล้วพอเกิดการสูญเสียนะครับโดยเฉพาะมือใหม่ก็จะมีอาการ เข็ดหลาบ <laughs> ก็จะหยุดเลี้ยงเลิกเลี้ยงแล้วก็จะไม่หันมา ดูแพะดูแกะอีกเลยนะครับเกิดอาการเข็ดนะครับน้อยใจสภาพอากาศนะครับผม อย่างที่เคยบอกครับต้องศึกษาหาความรู้ ก่อนที่จะเลี้ยงนะครับ ก่อนที่จะลงทุนนะครับ เพราะว่าการลงทุนนี่มีความเสี่ยงอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะลงทุนอะไรโดยเฉพาะลงทุนกับสัตว์เนาะน้องๆมีชีวิตนะครับ เขามีชีวิตเหมือนเรานะครับเขาสามารถ เสียชีวิตได้นะครับป่วยได้นะครับต้องดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับ คอกอย่าให้ทึบจนเกินไปนะครับผมพยายามติดแสง สว่างให้ทั่วนะครับในวันไหนที่ว่าพายุเข้าหรือว่าฝนตกนะครับ ติดหลอดไฟนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยสังกะสีแบบโปร่งแสงนะครับ เพื่อเพิ่มแสงเข้ามาในคอกนะครับ เพราะว่าถ้ามืดปุ๊บก็จะมีพวก แมลงนะครับพวกยุงพวกเหลือบนะครับหลายๆอย่าง เข้ามากวนน้องแพะน้องแกะของเรานะครับผม เป็นห่วงมือใหม่ครับผมขนาดมือเก่านี่ บางคนยังแทบเอาตัวไม่รอดนะครับในช่วง ฤดูฝนแบบนี้นะครับ แล้วถ้าเป็นช่วงที่พายุเข้านะครับ ฝนตกชุกประมาณสัก5 วัน 10 วันนี่เรียบร้อยเลยครับ ไม่มีหญ้าให้กินนะครับ ต้องไปเกี่ยวหญ้านะครับปล่อยแกะปล่อยแพะ ไปเดินไม่ได้นะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นสายไล่ทุ่งนะครับ ก็จะปล่อย ไล่ทุ่งไม่ได้นะครับ ก็ต้องเกี่ยวหญ้าหาฟางหาอาหารให้มันกินนะครับในช่วงที่พายุเข้านะครับ ผมเลี้ยงใหม่ๆก็ เสียชีวิตไปเยอะครับ 30-40 แม่ก็แทบถอดใจเหมือนกันนะครับ ปีนั้นแพะครับ ปีนั้นติด เอาแพะมาลงไว้ 20-30 ตัวนะครับเราก็เป็นพ่อค้า เอามาลงแล้วว่าเสร็จธุระปุ๊บเราก็จะขายตอนนี้พายุมันเข้า พอพายุเข้าปุ๊บ ฝนมันตกชุกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเลยครับตกอย่างเดียวปีที่ว่าน้ำท่วมนะครับ ตอนฝนตกอะไรเนี่ยมันไม่เป็นไรครับแพะแกะไม่เป็นไร แต่ตอนนี้พอฝนหยุดปุ๊บ ทยอยตายทีละตัวครับ แต่ปีนั้นปศุสัตว์เขาก็เยียวยาให้อยู่นะครับปีน่าจะเป็นปี54หรือเปล่าเนาะ ปศุสัตว์เขาก็เยียวยาอยู่ ปีไหนปี62นะมั้งปี60 62นี่แหละครับ ปศุสัตว์เยียวยาก็พอได้หายใจหายคอนะครับ แล้วก็ลุยกันต่อนะครับเพราะว่าใจเรามันรักในเรื่องพวกนี้แล้วนะครับรักในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ โดนปันไหนก็ไม่เข็ดนะครับผม ก็ขาดทุนไปเยอะครับปีนั้นเป็นแสนนั่นแหละครับแต่เราก็เลี้ยงใหม่นะครับ เลี้ยงใหม่ก็หลังๆก็เปลี่ยนมาจากแพะก็เป็นแกะ ก็สังเกตว่าแกะมันจะ อึดกว่านะครับ แล้วก็ ป่วยยากกว่าแพะนะครับอันนี้จากประสบการณ์ตรงนะครับที่เคยเลี้ยงมาเนาะ จากประสบการณ์ตรงที่เคยเลี้ยงมาแกะเขาจะค่อนข้างอึดนะครับ ไม่ค่อยป่วยง่ายนะครับแต่ถ้าได้ป่วยแล้วก็นอนก็เรียบร้อยครับ ถ้าได้นอนแล้วฟื้นยากครับผม ฝนตกอย่างนี้ก็ข้อดีข้อเสียเนาะข้อดีก็ยาขึ้นอาหารก็หาง่ายนะครับ ข้อเสียคือว่า โรคต่างๆที่ทำให้แพะแกะเราเสียชีวิตเนี่ยก็มากับฤดูฝนนี่แหละครับ ทั้งไข้3 วันนะครับขาแข็งหลังแข็งเป็นหวัดอะไรต่างๆนี่จะมาในหน้าฝน คนเลี้ยงเก่าๆเขาจะสังเกตได้นะครับหน้าฝนจะระมัดระวังเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ ควรจะมีมุ้งนะครับมุ้งเก่าๆก็ได้ครับหรือว่าผ้าใบผ้าเขียวเราอะไรเงี้ย เอาไว้ปิดกั้นยุงนะครับเป็นบางส่วนเนาะ ถ้าไปปล่อยโล่งเกินก็ ไม่ดีมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหน้าฝนยุงเยอะนะครับผม ฝากมือใหม่ดูแลฟาร์มด้วยนะครับ เผื่อมันพลาดไปอะไรไปนี่มันเป็นมูลค่าเนาะ เดี๋ยวนี้ราคาก็ค่อนข้างแรงแล้วนะครับ ตัวหนึ่งมี 3,000 แล้ว 4,000 แล้วเริ่มขยับแล้วนะครับ สำหรับคนที่ซื้อไปช่วงตัวละ1,000 กว่าบาทเนี่ยโอ้ฟุกเลยนะครับผม ส่วนคนไหนเพิ่งเริ่มเลี้ยงก็ยังพอลงทุนอยู่ครับตัวละ 2-3 พันพอลงทุนอยู่ แต่ช่วงแรกๆที่ผมซื้อมาเลี้ยงในตัวละ 6-7 พันนะครับลูกค้าบางคนก็เคยซื้อเคยขายด้วยกันนะครับ 7,000 8,000 นี่ก็ เอามาเลี้ยงได้พักหนึ่งก็ราคาก็ลงมา 4,000 3,000 ลงมาเรื่อยนะครับผม เป็นห่วงนะครับพี่น้องเกษตรกร ชาวแพะทุกท่านนะครับ ข้อดีข้อเสียนะครับพยายามศึกษาหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะหน้าฝนนะครับ ยานะครับยารักษาโรคนะครับ อย่าให้ขาดคอกเป็นเด็ดขาดนะครับ ฉุกเฉินขึ้นมานี่กลางค่ำกลางคืนหาไม่ได้นะครับ ร้านยาเขาไม่เปิดให้นะครับผมพยายามซื้อติดฟาร์มไว้นะครับพวกแก้ไข้แก้หวัด แก้อักเสบอะไรเงี้ยครับ พยายามซื้อติดคอกไว้อย่าให้ ขาดคอกเป็นเด็ดขาดนะครับผมถ้ามีปัญหามาเลยจิ้มปุ๊บปั๊บ แต่เขาจะไม่ไหวครับเราก็ยืดอายุเขาได้วันสองวันหรือไม่ก็ ฟื้นขึ้นมานะครับถ้าเราจิ้มยาทันนะครับ วิธีการสังเกตนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ สังเกตอาการน้องเขาที่ไม่ค่อยกินอาหารนะครับ ยืนซึมไม่เข้าพวกนะครับ เวลาเราอาหารไปให้นะครับเรานำอาหารไปให้เขาเช้าเย็นเนี่ย ยืนซึมไม่มัวไม่แย่งมา ไม่มาแย่งกับเพื่อนๆนะครับปกติแพะแกะนี่ อาหารลงปุ๊บเขาจะวิ่งเหยียบตีนเราเลยครับพวกนี้เขาจะซูนเข้ามาเลยนะครับ แสดงว่าเขาแข็งแรงดีนะครับ ถ้าตัวไหนยืนซึมนี่ ต้องสังเกตครับหายาจิ้มได้เลยนะครับผม ไม่ต้องกลัวน้องเจ็บนะครับจิ้มยาไปเลย เพราะว่าเราจิ้มยาเขาแล้วเขาหายจากอาการไข้หายจากอาการป่วยนะครับ สำหรับบางท่านที่บอกว่าเสียงไม่ค่อยได้ยินนี่ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีไมค์นะผมก็อัดคลิปวิดีโอสดๆเลยนะครับ อัดคลิปวิดีโอสดๆเสียงก็อาจจะขาดๆเกินๆบ้างนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและการ คอมเมนต์เข้ามาถามนะครับแล้วก็โทรเข้ามาถามได้ครับพี่น้องอยู่ใกล้ไกลยังไงก็ ทักเข้ามานะครับคุยกันได้ไม่มีปัญหา ยังไงก็ฝากดูแลแพะแกะด้วยนะครับของตัวเองนะครับเพราะว่าเรา ลงทุนเลี้ยงเขาแล้วนะครับเราก็อยากมีผลประโยชน์จากการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ดูแลให้เต็มที่ครับเป็นประสบการณ์เป็นการเรียนรู้อีกวิชาหนึ่งนะครับวิชาแพะวิชาแกะ เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่า เราดูแลเขาแล้วเราเลี้ยงเขาแล้วนะครับอนาคตเขาจะดูแลเรานะครับ เขาจะมียอดขายในการดูแลเรานะครับ ยังไงก็สุดท้ายนี้ฝากติดตามนะครับฝากติดตามไปด้วยในช่องนะครับ มีคนตาม400กว่าคนแล้วครับโอ้ดีใจมากครับ <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับมีปัญหาอะไรโทรมาคุยกันนะครับไกลๆคุยกันได้หมดนะครับ ก็เผื่อท่านใดอยากซื้ออยากขายก็ทักเข้ามาได้ครับ นะครับ088นะครับ7124502นะครับ เผื่อท่านใดสนใจอยากซื้ออยากขายนะครับเราก็วิ่งซื้อวิ่งขายทั่วประเทศนะครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น คุยกันรายละเอียดนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ